หญิงแย้ฟาดไม่ยั้งยุคที่ จุดจุดจุด เป็นไอดอลวงการบันเทิงแห่เมนต์ สืบเนื่องจากประเด็นร้อนแรงตอนนี้ ลุงพลโดนหมายจับสามข้อหาหนักคดีฆ่าน้องชมพู่ หลังจากหายตัวไปจากบ้าน ก่อนพบเป็นศพปริศนา เวลาล่วงเลยมายาวนานกว่าหนึ่งปี ค่ำที่ผ่านมา หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการออกหมายจับลุงพล และช่วงสายของวันนี้ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุงพลพร้อมป้าแตนและทนายตั้มเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เข้ามอบตัวคดีน้องชมพู่ ท่ามกลางประชาชนต่างให้ความสนใจ พูดถึงประเด็นข้างต้นจนเกิด แฮชแท็กลุงพล แฮชแท็กน้องชมพู่ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ชั่วพริบตา ไม่ต่างจากเหล่าดาราคนดังก็ให้ความสนใจเรื่องนี้เช่นเดียวกัน โดยทางด้านหญิงแย้ นนทพร ธีรวัฒน์สุข ที่ล่าสุดได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า ยุคที่ฆาตกรเป็นเน็ตไอดอล คนชื่นชมได้ พร้อมเสริมที่แคปชั่นว่า ประเทศไทยมีอะไรอีกเยอะ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง แห่เข้ามาคอมเมนต์ และชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่ออีกจำนวนมาก